เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะถึงนะคะช่วงเวลาครบรอบ หนึ่ง ปีการบุกยูเครนของรัสเซีย แล้วก็ช่วงนี้นะก็มีข่าวที่ต้องติดตามแล้วก็เกาะติดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันสักหน่อยค่ะ จากการที่หวังอี้มนตรีแห่งรัฐ แล้วก็ผู้นำสูงสุดด้านต่างประเทศของจีนนะคะ ที่ไปเยือนรัสเซียแล้วก็ไปพบกับวลาดิเมียร์ปูตินนะคะ รวมถึงรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของทางรัสเซียด้วย จากตอนแรกค่ะที่มีกระแสข่าวแล้วก็ลือสะพัดนะคะว่าทางการจีนเนี่ยอาจจะมีแผนที่จะเข้าไปพูดคุยกับปูตินเกี่ยวกับเรื่องของแผนสันติภาพ แต่ปรากฏว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะของทางรัสเซียออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพูดคุยของหวังอี้แล้วก็ปูตินรวมถึงลาฟลอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของแผนสันติภาพตรงนี้ตามที่สื่อตะวันตกได้มีการเสนอข่าวไปนี่เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าหลังไมค์เนี่ยปูตินยกหูหาสีจิ้นผิงเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ หวังอี้ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมาธิการต่างประเทศกลางของพรรคคอมมิวนิสต์รวมถึงเป็นมนตรีแห่งรัฐผู้นำสูงสุดด้านการต่างประเทศของจีนก็ไปพบนะคะสองต่อสองแบบนี้เลยค่ะกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ทำเนียบเครมลินไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ผู้นำรัสเซียได้มีการพูดคุยกับหวังอี้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนจริงๆส่วนใหญ่ที่มีการรายงานออกมานะคะก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือทางการเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อย่างครอบคลุมระหว่างรัสเซียกับจีนนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าจะไม่ยอมตกเป็นเป้าหรือว่าตกอยู่ภายใต้การแทรกแซงแล้วก็การยั่วยุจากประเทศที่สามนอกจากนี้ค่ะมีการรายงานว่าปูตินบอกด้วยว่าเฝ้ารอให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเดินทางเยือนรัสเซียตามที่ได้ตกลงก่อนหน้านี้พอมีการรายงานแบบนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่เราเล่าให้ฟังนะคะว่า สีจิ้นผิงมีกำหนดการที่จะไปเยือนกับรัสเซียเนี่ยมีความเป็นไปได้
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ปูตินเป็นคนออกมาพูดเองเลยว่าเขารอให้สีจิ้นผิงมาเยือนเขาที่มอสโก
อืม ค่ะ นอกจากนี้นะคะประเด็นอื่นๆที่หวังอี้ได้มีการพูดคุยกับทางปูตินเนี่ยก็บอกว่าจีนพร้อมทำงานกับรัสเซียเพื่อดำรงเป้าประสงค์เชิงยุทธศาสตร์เพิ่มความไว้ใจทางการเมืองนะคะรวมถึงเสริมความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ขยายความร่วมมือในเชิงปฏิบัติการรอบด้านแล้วก็มีบทบาทมากขึ้นในการปกป้องสิทธิและผลประโยชน์โดยชอบตามกฎหมายของทั้งสองประเทศและส่งเสริมสันติภาพและการพัฒนาในโลกเราเลยไม่แน่ใจว่าประโยคนี้ส่งเสริมสันติภาพและการพัฒนาในโลกเนี่ยเกี่ยวข้อง กับการบุกยูเครนของรัสเซียหรือเปล่า
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นางสาวมาเรียซากาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้มีการแถลงว่าตามที่นักการเมืองแล้วก็สื่อตะวันตกบางสำนักเนี่ยพูดถึงแผนสันติภาพของจีนเป็นการบิดเบือนข้อมูลอย่างที่เคยทำมาตลอดนะคะ ก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพูดคุยระหว่างหวังอี้กับปูตินไม่ได้มีการพูดเรื่องนี้ แต่ต้องจับตาคุณผู้ชม เพราะถ้าหากว่าสีจิ้นผิงบินไปที่มอสโกไปที่ทำเนียบเครมลินแล้วไปพบนะคะกับทางปูตินจริงๆ เรื่องของสันติภาพก็อาจจะถูกหยิบยกมาพูดก็เป็นไปได้
ครับแต่ว่าช่วงนี้ตอนที่หวังอี้นะครับเดินทางไปเยือน
อืม ค่ะ
รัสเซียพบกับประธานาธิบดีปูตินด้วยตัวเองมันก็เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าในช่วงเวลาที่ใกล้จะถึงวันครบรอบการก่อสงครามในยูเครนของรัสเซียนะครับที่มีหลายชาติออกมารุมประณามรัสเซียในช่วงนี้แต่ก็มีจีนที่เลือกที่จะเดินทางไปเยือนรั่สเซียในช่วงเวลานี้ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขาก็ยังมีประเทศที่คบค้าสมาคมด้วยอยู่
ค่ะ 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 อืม ใช อืมนะคะจริงๆแล้วจีนเองเนี่ยเขาก็พยายามบอกว่าเขาวางตัวเป็นกลางนะการประณามรัสเซียเนี่ยก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะแต่ก็ยังบอกว่าจีนเนี่ยยังคงส่งเสริมเรื่องของสันติภาพพอเป็นแบบนี้ค่ะก็เลยต้องจับตาว่าอาหวังอี้อาจจะไม่ได้คุยเรื่องของแผนสันติภาพแต่ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยที่มีกำหนดการจะบินนะคะไปพบปูตินซึ่งพอปูตินออกมาพูดแบบนี้ว่าเฝ้ารอเนี่ยต้องจับตาเลยคงอีกไม่นานนี้ก็คงจะได้ไปพูดคุยกันแต่พูดคุยเรื่องอะไรนั้นนะคะต้องบอกว่าทั่วโลกจับตาจริงๆนะคะ
ครับ ครับทีนี้ในส่วนที่จีนเขาบอกนะครับว่าจากการเยือนครั้งนี้จะไม่ให้ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะชาติตะวันตกมากดดันจีน
อืม ค่ะ เข้ามาแทรกแซงอืม
ในเรื่องของท่าทีของจีนที่มีต่อรัสเซีย
ค่ะ
ทางรัสเซียเขาก็ตอบแทนจีนครับด้วยการออกมาบอกว่ารัสเซียก็จะไม่ยอมให้ชาติอื่นๆมากดดันรัสเซียในเอ่อเรื่องท่าทีที่จะมีต่อจีนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นประเด็นความขัดแย้งไต้หวัน
ค่ะ
สถานการณ์ในซินเจียงหรือว่าฮ่องกงซึ่งจีนก็ถูกนานาชาติวิพากษ์วิจารณ์ว่าบางครั้งก็ใช้นโยบายที่กดขี่เสรีภาพทางรัสเซียเขาก็ออกมายืนยันว่าเขาจะไม่เข้ามาแทรกแซงจีนในเรื่องนี้เพื่อเป็นการตอบแทนด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็เหมือนกับว่าการพบกันของหวังอี้กับปูตินเนี่ยก็เป็นเรื่องของสองประเทศเท่านั้นจะไม่หยิบยกประเด็นอื่นๆนะคะหรือว่าความกดดันของนานาชาติหรือว่าประเด็นที่ที่สังคมโลกตั้งคำถามเนี่ยเอามาคุยในที่ประชุมจะคุยกันเฉพาะความสัมพันธ์นะคะของทั้งสองประเทศเท่านั้นนะคะ
ครับ